มันเป็นยาชูกำลังยาอายุวัฒนะที่สำคัญที่สุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่วนเดิมพันของ พลเอกประยุทธ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอยู่รอดของพลเอกประยุทธ์นอกคุก ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นแม่เหล็ก พรรคเพื่อไทยก็ ไม่มีสภาพความเป็นพรรคการเมืองเหลืออยู่ครับ ก็ แยกย้าย หนีจากกันไป นี่ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ผมจึงต้องบอกกับ ท่านทั้งหลายว่า นี่คือความจริง ของ วิถีการเมืองไทยในปัจจุบัน เมื่อพรรคเพื่อไทยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอดีตนายกทักษิณชินวัตรและอาศัยกระแสของนายกทักษิณชินวัตรเดิมพันของนายกทักษิณชินวัตรครั้งนี้จึงใหญ่หลวงนักใหญ่หลวงมากถึงขนาดว่าเดินหมากผิด พลาดตัวเดียว แพ้ทั้งกระดาน คำว่าแพ้ทั้งกระดานหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคฝ่ายค้านอีกสี่ปีและพรรคเพื่อไทยจะถูกย่อยสลาย อายุของอดีตนายกทักษิณชินวัตรก็จะเข้าไปสู่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ปีจะ แปดสิบ ปี นี่คือสิ่งที่มันเกาะกุมหัวใจของอดีตนายกทักษิณนะครับ ที่ทำให้ท่านจะต้องเดินหมากอย่างรอบคอบที่สุด และการเมืองครั้งนี้ก็คือการเมืองไฟสุดท้าย ที่ อดีตนายกทักษิณท่าน ถือว่าเป็นจุด ชี้เป็นชี้ตายทางการเมือง ของ ครอบครัวชินวัตร ต้องบอก กันอย่างตรงไปตรงมานะครับ การเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย อนาคต ทางการเมืองของครอบครัวชินวัตร ว่า จะดำรงอยู่ในการเมืองไทยต่อไป หรือจะดับสูญสลาย เหมือนตระกูลใหญ่ทางการเมืองในอดีต นี่สำคัญครับ เมื่อมาดูลุงป้อม ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ เดิมพันของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็คือเดิมพันเดียวครับก็คือเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ต้องการตำแหน่งอื่นใดอีกแล้ว เพราะเป็นมาหมดแล้วผู้บัญชาการทหารบกก็เป็นมาแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นมาแล้ว รองนายกรัฐมนตรีคุมงานด้านความมั่นคงทั้งหมดทั้งกลาโหมทั้งมหาดไทย มีอำนาจล้นฟ้า เป็นเบอร์สองรองจากนายก พลเอกประวิตรก็เป็นมาแล้ว มันเหลืออย่างเดียวครับ ที่พลเอกประวิตร ท่านยังไม่ได้เป็นก็คือนายกรัฐมนตรีขนาดทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แทน นายกรัฐมนตรีเพียงแค่สามสิบแปดวันทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่กระชุ่มกระชวย มีกำลังใจที่เข้มแข็ง จนกระทั่งมีประโยคอมตะตอนนี้ว่าใช้ใจบันดาลแรงเห็นไหมครับ มันเป็นยาชูกำลังยาอายุวัฒนะ ที่สำคัญที่สุด ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็คือตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆเพื่อตำแหน่งนี้ก็ มุ่งมั่นจนลืมตายแหละครับไม่ว่าจะป่วยหรือจะไม่ป่วย ป่วยหนักป่วยน้อยก็ต้องมุ่งมั่นไป เพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่วนเดิมพันของ พลเอกประยุทธ์ ก็เป็นเดิมพันที่สูงครับ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความอยู่รอดของพลเอกประยุทธ์ นอกคุก คือถ้าพลเอกประยุทธ์ ท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อและท่านไม่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ใครแตะต้องท่านไม่ได้อีก สถานที่เดียวที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไป เที่ยวไปเที่ยวมา นั่นคือศาล และจุดสุดท้ายถ้าหากว่าศาลพิพากษาเร็วเพราะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน สถานที่เดียวที่ท่าน จะอยู่ก็คือคุก ผมจึงต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่า เดิมพัน ของพลเอกประยุทธ์ เดิมพันของพลเอกประวิตร เดิมพันของอดีตนายกทักษิณเนี่ย ครั้งนี้เนี่ย เดิมพันสูง ต่างคนต่าง วางเดิมพันอนาคตชีวิตทางการเมืองของตนเอง อดีตนายกทักษิณเอาเดิมพันก็คืออนาคตของตนเองและอนาคตของครอบครัวชินวัตร พลเอกประวิตรก็ความปรารถนาก่อนตาย พลเอกประยุทธ์ก็ คดีและอิสรภาพ ทั้งสามคนนี้จึงต้องเดินเต็มที่เพื่อที่จะให้การเลือกตั้ง เป็นผลสำฤทธิ์ ต่อ ฝั่งตนเองมากที่สุด พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้มีอำนาจปัจจุบันนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านได้จัด วาง องค์กรทางการเมืองของพรรครวมไทย สร้างชาติ ของท่านไว้ในลักษณะเป็นพรรคนำในกลุ่ม อนุรักษ์นิยมแบบขวาจัด เป็นแนวอนุรักษ์นิยมแบบขวาจัดซึ่งท่านได้สถาปนาตนเองและวันนี้กระแสของท่านในพื้นที่ภาคใต้นี่เหนือกว่าจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แบบเทียบกันไม่ได้นะครับ กระแสของพลเอกประยุทธ์สูงกว่ากระแสความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ กระแสความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์สูงกว่าหัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ดังนั้นในพื้นที่ภาคใต้ พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาและกลุ่มอนุรักษ์นิยมขวาจัดจะต้องปลุกกระแสให้สูงเพื่อที่จะกวาดสสในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้มากที่สุด หนึ่งสสที่พลเอกประยุทธ์ได้มาจะได้จากสสของพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ จะต้องทุ่มเทนะครับ ในขณะเดียวกันในพื้นที่บ้านใหญ่ไม่ว่าชลบุรีหรือแม้กระทั่งแถวภาคกลางนครปฐมสมุทรสงครามจนกระทั่งถึงจังหวัดตาก และกำลังจะดึงเอาพิษณุโลกมาด้วย ก็ต้องบอกครับว่าครั้งนี้พลเอกประยุทธ์เล่นหมดหน้าตัก เพราะเดิมพันของพลเอกประยุทธ์นั้นมันเป็นเรื่องของ ชีวิตและอิสรภาพ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เดิมพันด้วยประเทศชาตินะครับไม่ได้เดิมพันด้วยอนาคตของประชาชนคนไทยทั้งชาติ หกสิบห้าล้านห้าแสนคน พลเอกประยุทธ์เดิมพันด้วยชีวิตและอิสรภาพของตนเองเขาจึงต้องทำเต็มที่ ไม่มีทางที่พลเอกประยุทธ์จะลามือเลย ดังนั้นเรื่องที่มีการแอบไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยไว้เมื่อเดือนมกราคม ท่านทั้งหลายฟังผมนะครับ มีการไปยื่นกกต.แอบไปยื่น ไม่แบบไม่ต้องเป็นข่าวนะแอบไปยื่น ยุบพรรคเพื่อไทย ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่ตอนนี้ห้าหกเรื่องแล้วนะครับ และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้ว ตั้งคณะอนุกรรมการมาดูว่าข้อร้องเรียนห้าหกเรื่องเนี่ย ที่มีการแอบไปยื่น ยุบพรรคเพื่อไทยเงียบๆเนี่ย มีมูลไหม เรื่องนี้ก็เดินไป และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นกอรมน ตำรวจ ในพื้นที่ และสำคัญที่สุดฝ่ายปกครอง นั่นรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้มีหลักฐานการกระทำผิด ของสส โดยเฉพาะสสพรรคเพื่อไทย นี่ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนนะ มีหลักฐานการกระทำความผิด ในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ของสส พรรคเพื่อไทย และมีการเตรียมดำเนินการ ในการวางคนทั้ง ฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น สายของตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นสาย ของกอรมน วางในพื้นที่ เพื่อจะจับ การทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและมุ่งเป้าไปที่พรรคการเมืองพรรคเดียว นั่นคือ พรรคเพื่อไทย ในปัจจุบันยังมุ่งไปสู่พรรคการเมืองพรรคเดียว นั่นคือพรรคเพื่อไทย